สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้หายใจไม่ออก อ่ะนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีเมื่อกี้ครับ ผมเห็นนะครับ มีรถเทรลเลอร์นะครับ มาลงนะครับ ซึ่งก็จะมีรถนะครับ เป็นเทรลเลอร์มีรถมาสองคันนะครับ แต่ว่าเป็น X Series เลยแหละนะครับ ตัวยกสูง สี่ ประตูนะครับ สีขาวมุกกับสีดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าไอตัวรถคัน X Series ที่กำลังลงอ่ะเขามีวิธีการลงแล้วก็ลงมาจะเป็นรถใครบ้างนะครับ ซึ่ง X Series สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา น่าจะใช่แหละนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปดูรถเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกียร์ธรรมดา X Series ยกสูงนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นขาวมุกเราก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถที่ลงจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็ เขามีวิธีการลงแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า เอาละครับผมนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะลงรถ เทรลเลอร์นะครับ ก็คือตอนนี้มี X Series มาสองคันนะครับ ตัวยกสูงนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัวยกสูงสี่ประตูนะครับ สีขาวมุกกับสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า รถคันนี้จะเป็นของลูกค้าใครนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ อันนี้ก็ มีมาแค่สองคันนะครับ ในล็อตนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยว ก็ มาดูวิธีการเอารถลงนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารถคันนี้จะเป็นของใครนะครับผม อ่านะครับ ตอนนี้ครับ เจ้าหน้าที่ก็พนักงานเขากำลัง ทำการนะครับ ปลดล็อกรถนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับ ว่า เราถอดยังไงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการล็อกที่มาตรฐานแน่นหนานะครับ นี่นะครับ ล็อกที่รถ
อย่าลืมปลดสายรัดทุกครั้งก่อนนำรถสินค้าลงจากรถเทรลเลอร์
อ่าปลดสายล็อก อ่า
อย่าลืมชักสะพานท้ายหา
สั่นนี่
ตรวจสอบพื้นที่ก่อนนำรถสินค้าจอดในพื้นที่ดีลเลอร์เสมอ
มันคงครับ
ประเมินความเสี่ยง
แน่นๆนะครับ
เรียกถอด
ก็มีมาสองคันนะครับ
อย่าลืมปลดสายรัดทุกครั้งก่อนนำรถสินค้าลงจากรถเทรลเลอร์
เดี๋ยว นะครับ เทรลเลอร์ก็ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ก็มีมาสองคัน น่าจะปล่อยลงที่อื่นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น ด้านหลัง นะครับ อยู่สองคัน X Series สองสีเลย นะครับ นี่ก็จะทำการ โอ้ นี่ งานก็ บันไดก็แน่นๆหนาๆอย่างดี นี่ครับ โอ้โห เส้นทางแบบ แต่การที่ขับลงนี่ก็ต้องแบบฝีมือจัดนะครับ อ่าจะยกชั้นสองขึ้นละ เดี๋ยวก็จะไปต่อตรงด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะเอารถ ตัว ชั้นด้านบนนะครับ ลงมานะครับ อ่า เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำยังไง นะครับผม ก็ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็จากบริษัทซินว่าครับผม นี่ สองคันแล้วก็ส่งให้ครับ นี่เขาก็ ทุกอย่างจะเป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็สะดวกรวดเร็วปลอดภัย นะครับ เขาก็กำลังตรวจความเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่า รถจะ มีอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเขาตรวจความเรียบร้อยให้นะครับ พาไปดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ รถที่ มีอยู่จอดสต็อกอยู่นะครับ ปีสองพัน ยี่สิบสองนะครับ ก็ มีจอดอยู่หลายคันนะครับ ก็ลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะครับ แต่คันนี้นี่ครับ นี่เขาขึ้นไปละ ปึ๊บปึ๊บเปิดประตู นะครับ อ่า ยกลงมานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะถอยขนาดไหน นี่เลย เดี๋ยวเปิดไฟ เรนพาหมากนะครับ ถอยมาละ มาละนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห อ่า มาแล้ว นี่ครับ สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวมาแล้ว นะครับ ใครที่จองไว้ก็ครับสีขาวมุก นะครับ อ่า อันนี้คือ X Series นะครับ ตัวยกสูงนะครับ สีขาวมุกนะครับผม อ่า นะครับ ก็เอาไปจอดไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งคันครับผม ก็จะเป็นส่วนของ อ่า X Series เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นตัว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวยกสูงสีดำ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ สีไหน มีอะไรที่แตกต่าง โอ้ แต่ผมว่าสีดำสวยนะ สติกเกอร์แบบข้างหลังอะมองไปแบบโดดเด่นแจ่มๆเลย โอ้โห สวยนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย ก็จะถอยลงมาละ ซึ่งมาคู่กันเลยวันนี้ เป็นสีดำกับตัวสีขาวมุกนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับ ก็กำลังจะถอยออกมาละ อ่านะครับ มันก็ต้องใช้เทคนิคนะครับ ก็คือหนึ่งอ่ะเราเปิดกระจกนะครับ แล้วก็เอา ศีรษะนะครับ ออกมานอกรถนะครับ เพื่อที่จะเล็งเส้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นขอบสีแดงกับสีเหลืองนะครับ เขาก็จะขับบังคับโดยการเหยียบเส้นอ่าสีเหลืองลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไม่ให้ออกนอกเส้นสีแดงครับ อันนี้ก็จะถอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ โอ้ใช้ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ต้องใช้ความชำนาญอย่างยิ่งนะครับ โอ้โห ถ้าไม่งั้นนี่แบบตกเห็นไหมครับ บันไดนี่แบบ โอ้โห สุดยอดนะครับคนขับเนี่ย นี่ โอ้สวยงามนะครับ ด้านหน้าเลย เดี๋ยวจอดด้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ อะไรนะครับ
สแกนตรวจตรงไหน
อะไรอะไรพี่
สแกนถ่ายรูปอ่ะ
จอดด้านข้างๆ
สแกนอ่ะ โหสแกนอ่ะ
โอ้สแกนเดี๋ยวผมถามให้ครับสักครู่ครับ อ่าพี่ก็ไม่ได้จอดแล้วนะ อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลงเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสองคันนะครับ X Series นะครับ สี ขาวมุกกับสีดำนะครับ ตัวยกสูงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นรถไถวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ